NLP สามารถดูดได้ทุกคนใช้ได้ทุกคนและได้สมปรารถนาทุกคน คีย์มันอยู่นิดเดียว คีย์ของการใช้ NLP แล้วได้ผลนะคะ มันอยู่นิดเดียวคือการรักษาใจ ทุกคนรักษาใจไปตลอดเส้นทาง เมื่อเจออุปสรรคเช่น คนทำออนไลน์สิ่งที่คุณจะเจอ นะคะหนึ่งถ้าใครที่ทำออนไลน์แล้วมีทีมจำไว้เลยหนึ่ง ลูกทีมไป สองขอเปลี่ยนทีมลูกทีมเลิกทำขอเปลี่ยนทีมแม่ทีมเลิกทำเอ่อหรืออะไรก็ตาม เจอแน่ๆเจอล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เจอวันนี้ก็เจอวันหลังไม่เจอวันหลังก็ต้องเจอมันต้องเจอนะคะเพราะคนไม่มีวันคิดอะไรเหมือนกันทุกคนเมื่อเขามองแล้วว่ามันมันได้กำไรไม่คุ้มเขาหรือมันไม่ได้ดั่งใจเขาเขาจะเปลี่ยนเวคนที่ทุกข์ไม่ใช่คนที่ไปคนที่ทุกข์คือคนที่อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรักษาใจไม่เป็นคุณอย่าไปหวังว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้น NLP อะค่ะทุกคนสิ่งเดียวที่มันจะทำให้คุณได้แน่นอนตามเป้าหมายทุกประการคือการรักษาใจ เพราะตลอดเส้นทางมันจะพาคุณให้คุณได้รักษาใจ ไม่มีใครรักษาใจให้คุณได้ตลอดเวลานอกจากคุณรักษาใจตัวเองคุณจำไว้ เวลาเจอบททดสอบอย่างเช่นสามีไม่เห็นด้วย พ่อแม่ไม่เห็นด้วย เพื่อนไม่คบเพราะขายออนไลน์หรืออะไรก็ตามที่พวกครูเคยโดนมากันหมดแล้วอ่ะ ให้คุณจงรู้ไว้เลยว่า ครูผ่านมาได้ทั้งๆที่ครูเจอหนักกว่าที่ครูพูดทั้งหมด เพราะครูรักษาใจตัวเอง ในระหว่างที่เราเจออุ้ยแสงเทียนยังเจอนะคะ ในระหว่างที่เราเจอแน่นอนที่สุดค่ะทุกคนมันเคว้งคว้าง มันรู้สึกว่ามันเจ็บมันเจ็บจริงๆทุกคนเวลาลูกทีมหนีจากเราไปหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรเจ็บทำไมมันถึงเจ็บไม่รู้มันเศร้าอ่ะโคตรเศร้าอ่ะใครไม่เจอไม่รู้ใครไม่เจอไม่รู้จริงๆมันเศร้าอ่ะทุกคนมันเจ็บ มันไม่รู้ทำไมมันเจ็บอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมแม่ทีมไม่มาทำอะไรเลย มาแชร์ให้สักนิดก็ยังดีหรือทำไมลูกทีมถึงไปดื้อๆแบบนี้ทำไมถึงแบบเฮ้ยตัดเยื่อใยไปเลยอะไรแบบเนี้ยโคตรเจ็บเลยนะทุกคนเอาจริง เพราะว่าครูผ่านมาหมดแล้ว มันเจ็บของมันเองมันบอกไม่ได้อะแต่มันเจ็บทุกคนรู้ไหมว่า สุดท้ายแล้วครูก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเรียน NLP มาแล้วอะเราต้องจัดการกับความเจ็บนั้นให้ได้ เพราะเรารักเขาใช่เลยค่ะ เพราะเราเข้าใจว่าเราอะอุตส่าห์ช่วยเหลือเขาเราอุตส่าห์ส่งของให้เขาดูแลเขาดูแลออเดอร์ให้เขาเราอุตส่าห์ให้วิชาเขาเราอุตส่าห์จับมือเขาทำอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราเลยเข้าใจว่าเวลาเขาไปมันทุกข์จังเลย หลังจากที่ครูใช้ NLP มาช่วย ทุกคน อย่าให้เจ็บนานเกินหนึ่งวัน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จากเราไป เขาไม่ได้มาทำให้เรารวยขึ้นหรือจนลง เขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตเราเลย เขาไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาอะไรกับเราเลย แต่เขามีทางเลือกของเขา เพราะฉะนั้นเราไปเศร้ากับทางเลือกคนอื่นเขา เขาไปรวย แต่เราเศร้า หรือเขาไม่ได้ไปรวยแต่เขารวยอยู่แล้วเขาเลิกทำ คุณไปนั่งเศร้า มีหลายคนค่ะ พอลูกทีมเลิกทำ ตัวเองก็เลิก เพราะว่าใจไม่ไป สุดท้ายคุณไปเริ่มใหม่ คุณก็เป็นเหมือนเดิม จำไว้นะคะ คุณก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะคุณรักษาใจไม่เป็น ครูจะบอกให้นะคะ คนสำเร็จจาก NLP จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรักษาใจตัวเองให้เป็น จงจำไว้เลย โลกใบนี้ ต่อให้คุณรักครูแค่ไหน ต่อให้ครูรักคุณแค่ไหน ปรารถนาดีแค่ไหน เรารักกันจนปานจะกลืนกิน ต่อให้คุณน่ะเคยมาหาครู เคยมากราบ เคยมากอด เคยมากินข้าวด้วยกัน เคยไปเที่ยวด้วยกัน มีรอยยิ้มด้วยกัน เล่นน้ำด้วยกัน เคยอะไรด้วยกัน สุดท้ายเมื่อถึงวาระที่จะต้องจาก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ก็จากอยู่ดี เศร้าได้อย่าให้เกินวัน มันคือสัจธรรม NLP มันจะทำให้เราอะค่ะ รู้ไว รักษาใจเร็ว ไปต่อได้ไว